nongki solarcell nongki solarcell มาติดพลังงานแสงอาทิตย์ ที่กลางทุ่งนาครับ อำเภอ อำเภอนางรองนะป่าเนาะหรือว่าหรือว่าบ้านไทร นางรองนะอำเภอนางรอง อ่าบ้านไทรครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเป็นปั๊มซัมเมอร์หนึ่งแรงม้า ใช้แผงโซลาร์เซลล์สามแผง เจาะน้ำลึกก็ประมาณกี่เมตรครับป๋า หกสิบเมตรเนาะหย่อนท่อลงไป หย่อนท่อลงไปใช้ใช้น้ำออกนิ้วสอง ของป๋าก็จะทำ รถ เขาเรียก มะพร้าวแล้วก็จะลงไปในบ่อปลาแล้วก็จะส่งน้ำแต่ไกลพูนไอ้เชือกฟางเลยตรงนั้นครับผม สูบน้ำแล้วก็จะเป็นทำมันน้ำหยดนะฮะ นี่ครับอันนี้บ้านอะไรครับป๋าครับสอบถามหน่อยสิ
บ้าน
ของศาสตร์ตำบล
พัทยา
อำเภอ
อำเภอนางรอง
จังหวัด
บุรีรัมย์
เอ้หน้าท่านเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นชัดเลยเจอแสงเนี่ย <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีให้nongki solarcellมาติดตั้งนะครับนะ สูบน้ำบาดาล เอ่อเพื่อต้องการทำในการเกษตรนะครับ รถของท่านใช้ออฟรถโฟวินนะ เอาพี่เขาอยู่อยู่กรุงเทพกทมปทุมธานี อ่าแล้วก็กลับมาบูรณะบ้านเพื่อต้องการ มาทำกิจการพวกเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงไก่ชนยี่ห้ออะไรนะป๋า
ของฟาร์มหนุ่มโรงหมี่ครับ
ฟาร์มอะไรนะ
หนุ่มโรงหมี่
ไอ้หนุ่มลงมี
ครับ
อ๋อเป็นฟาร์มใหญ่ใช่ไหม
ครับ
โอ้อันนี้เขาเรียกว่าฟาร์มดังใช่ไหมเนี่ย
ของที่ของที่โคราชเขาดังอยู่แล้วแหละหนุ่มโรงหมี่
อ๋อเดี๋ยวพี่ก็ซื้อลูกไก่หรืออะไรมาทำงาน
อ่าฮะ
นะ
น้ำ
อันนี้น้ำจะขาดหรือเปล่า
น้ำจะขาดไปหน่อย
โอเคสวัสดีครับจากnongki solarcellครับ นี่ครับnongki solarcell nongki solarcellมาติดพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่ บ้านหนองไทร อำเภอนางรองเนาะ จังหวัดติดกับระหว่างประคำนะครับนะ ผู้ใหญ่ใจดี อยู่ปทุมธานีมาซื้อที่ทิ้งไว้ตรงนี้ก็มาเลี้ยงไก่นะครับเป็นฟาร์มไก่ของ ของอะไรโตหมี่ไหมป่านะโตหมี่ใช่ไหม
โรงหมี่
หนุ่มลงหมี่ใช่ไหมหนุ่มลงหมี่ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อไก่ชน ที่คุณพี่เขา มาทำฟาร์มอยู่ที่ เนี่ยครับอยู่ที่ บ้านหนองไทรอำเภอนางรองนะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะ เนี่ยมาติดต่อได้ครับเออพี่บ้านอะไรครับเดี๋ยวจะได้พาคุยคนมาซื้อไก่ฟรีด้วย
บ้านโคกสะอาด
ตำบล
พัทยา
อำเภอ
นางรอง
จังหวัด
บุรีรัมย์
เข้ามาที่ไหนหมู่นี่หมู่อะไรนะ
หมู่สิบหมู่สิบสอง
ชื่อพี่เขาเขาจะรู้จักชื่อพี่ชื่ออะไร
ชื่อ คนที่นี่เขาเรียกชื่อนายครับ
อ๋อพี่นายเนาะ
ครับ
พี่นายปทุมธานีเนาะเลี้ยงไก่นะเลี้ยงไก่ของ อะไรนะโรงหมี่เลยนะ
หนุ่มลงมี
หนุ่มโรงหมี่ไม่เรียกยากกว่าที่ลืม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายทำก่อนนะนี่ครับมาติดพลังงานแสงอาทิตย์นี่เป็นเวลาก็ประมาณบ่ายจะบ่ายสี่โมงแล้วครับนะ เรามาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อต้องการ ที่พี่เขามีไฟอยู่นะไฟฟ้าก็มีเข้า มีเข้าแต่แต่ไฟมันตก ใดมันอะไรก็มีโอกาสจะไหม้เขาเลยเรียกnongki solarcellมาติดตั้งเพื่อต้องการ ใช้ปั๊มน้ำ submerse เพื่อส่งไปประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรครับพอเลี้ยงปลูกมะพร้าวด้วยเลี้ยงปลาด้วยบ่อปลาก็มีครับแล้ว ปลูกข้าวนาปรังเพื่อต้องการเอาไว้ให้ไก่พันธุ์ หนุ่มโรงมี ครับที่ว่าท่านซื้อมาตัวหลายหมื่นนะครับตัวนึงเป็นแสนนะครับเป็นเจ็ดแปดหมื่นนะครับนะ นี่ครับจากnongki solarcellครับเรามาติดพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย รถของพี่เขาเนี่ยครับเลี้ยงผานะครับนะ นี่ครับ เอาใช้ออฟโรดด้วยคนอยู่เทพปทุมธานี นี่ฟาร์มไก่ชนครับ โชคธนพร เนี่ย ที่โชคธนพรนะเรามาติดพลังงานแสงอาทิตย์ นี่เป็นฟาร์มไก่ชน ตัวนึงหลาตัวนึงก็ คุณภาพสูงนะเป็นไก่สายพันธุ์พม่านะฮะแต่ผมไม่ได้เข้านะเพราะว่าพี่เขากำลังเลี้ยง เลี้ยงไก่ <laughs> นี่ฮะ เป็นฟาร์มไก่ มาจากกรุงเทพครับปทุมธานีก็มาอยู่ มาติดพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ นี่ฟาร์มไก่ชน หนุ่มโรงหมี่ ฟาร์มเดียวกับ โคราชเขาท่านซื้อไก่มาจากฟาร์ม ซื้อไก่ลูกไก่มาตัวหลายตังค์นะ มาจากโคราชนะครับเนี่ย เรากำลังขึ้น ไปฟันต้นไม้นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์สามแผงหนึ่งแรงม้าครับผม เนี่ยช่างกำลังขึ้นไปฟันต้นไม้แล้วครับ นี่ฮะ จากnongki solarcellครับเนี่ย เรามาติดพลังงานหนึ่งแรงม้าสูบน้ำ เจาะลึกหกสิบเมตรนะครับผม เนี่ยตู้แปลงพลังงานของเราครับผม อ่า วันนี้วันที่สิบเอ็ดวันนี้ที่สิบสอง เดือนหนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับหกสิบสองครับผม นี่ฮะจากnongki solarcellครับ ใช้ปั๊มน้ำ no แบตเตอรี่แต่ว่าที่แบตเตอรี่นี้เอาไว้ใช้ไฟกลางคืน เราเดินหลอดไฟให้ทั้งหมดสี่หลอดนะ นี่ฮะศูนย์แปดแปด สาม สอง ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ สี่ สี่ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หกครับผม เป็นฟาร์มไก่แล้วก็บ้านเพื่ออยู่ในทุ่งนานะทำระบบมัน ระบบมันแล้วก็ ปลูกหลายอย่างครับผม นี่ฮะ จากnongki solarcellครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สอง ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ สี่ สี่ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก ครับผม เนี่ย มาหมู่บ้านนี้สอบถามได้ครับผม เรามาทำพลังงาน เครื่องปั่นไฟท่านมีนะท่านบอกว่าไม่ใช้ว่ากินกินกินไฟครับผม เนี่ยช่างเรากำลังขึ้นไปแล้วครับ เพื่อต้องการตัดกิ่ง ไม้เพราะมันบัง มันบังแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราใช้มันทำงานทั้งทั้งทั้งวันเลยครับผม นี่ครับ เราทำได้ทุกอย่างครับผม บ้านเป็นทรงโมเดิร์นนะ ของเก่าก็ใช้เครื่องปั่นไฟ สูบน้ำแล้วก็ใช้ไฟไฟตกเนี่ย ศูนย์ แปด แปด สาม สอง ศูนย์ เก้า แปด เก้าเบอร์โทรเราครับ เบอร์โทรของ เรานะครับ ติดต่อได้นะครับหนึ่งปรึกษาฟรี สองไม่ต้องมัดจำครับ สามติดตั้งเสร็จน้ำแต่เขาแยกทางนะครับเป็นโลโก้ของ nongki solarcell อยู่ครับสวัสดีครับ